การดึงดูดงานใหม่ที่ตรงใจด้วยกฎแรงดึงดูด คิดว่าเป็นหัวข้อที่ตรงใจสำหรับพวกเราที่เริ่มที่จะอยากขยับขยายตัวเอง เริ่มที่จะมองหางานใหม่ ตอนนี้ก็ผ่านช่วงกลางปีมาแล้ว ก็เริ่มจะมีเพื่อนๆที่รู้สึกว่าอยากขยับขยาย อยากที่จะได้งานที่ดีกว่าเดิม ตำแหน่งสูงกว่าเดิม เงินเดือนเยอะกว่าเดิม ถ้าถามว่ากฎแรงดึงดูดใช้ในการดึงดูดงานใหม่ได้ไหม คำตอบก็คือใช้ได้ค่ะ กฎแรงดึงดูดใช้ได้กับทุกๆเรื่อง ไม่มีเรื่องอะไรที่ใช้ไม่ได้ เราทุกคนต่างอยู่ภายใต้กฎกฎนี้ นั่นก็คือกฎแรงดึงดูด ไม่ว่าคุณจะรู้จักหรือไม่รู้จัก คุณก็ใช้กฎแรงดึงดูดอยู่ ตัวครูในอดีตนั้นก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้กฎแรงดึงดูดมาตลอดโดยที่ตัวเองไม่รู้ว่านั่นแหละกำลังใช้กฎแรงดึงดูดอยู่ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ถามว่าดึงดูดได้ไหม คำตอบคือได้ แต่ได้มาในแง่ลบ เพราะว่าไม่รู้ว่ากฎแรงดึงดูดคืออะไร วันๆก็เฝ้าแต่คิดกระทำและก็พูดถึงสิ่งที่เป็นลบทั้งสิ้น แล้วสิ่งสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นจริงในโลกมายา พอมาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดครูก็เริ่มที่จะปรับตัวเองใหม่ ปรับในเรื่องของความคิดการกระทำคำพูดและอื่นๆอีกมากมาย ปรับจากภายในสู่ภายนอก กฎแรงดึงดูดไม่ใช่การเรียนแล้วไปปรับเปลี่ยนคนอื่น เธอไม่ต้องเปลี่ยนแปลงใครเลย เปลี่ยนแปลงตัวเองก็พอ ไม่ต้องไปฝึกใคร ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงใคร ให้เป็นดั่งใจเรา เปลี่ยนจากภายในของเราก็พอ แค่นั้นนี่คือกฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยน แบบนี้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆพลิกเลย ไม่ใช่ เราจะเริ่มเห็นสิ่งต่างๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทุกอย่างเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี และเข้าทางเรามากขึ้น อะไรที่ดูเหมือนเป็นเรื่องราวที่ดูจะร้ายๆกับเรา อยู่มาวันหนึ่งเรื่องราวนั้นๆก็คลี่คลาย อยู่มาวันหนึ่งเรื่องราวนั้นๆก็มีผู้คนเข้ามาช่วยเหลือ ปูทางให้เราเดินไปข้างหน้าได้อย่างสง่างาม ถ้าคุณกำลังทำงานเป็นโปรเจกต์ที่มีความยาก ถ้าใช้กฎแรงดึงดูดเข้ามาช่วย เราจะรู้สึกเหมือนมีมือสิบมือมาช่วย แล้วงานนั้นก็คลี่คลาย จบลงอย่างสวยงาม ดั่งใจปรารถนาของเรา เป็นแบบนั้นจริงๆทุกคนมหัศจรรย์มาก เพราะเราทุกคนอยู่ภายใต้กฎนี้ ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็อยู่ภายใต้กฎนี้แหละ กฎนี้ทำงานเที่ยงตรง ไม่มีลูกรักลูกชัง เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยว่าเราไม่ได้โตมาในครอบครัวที่อู้ฟู่ร่ำรวยมั่งคั่ง กฎแรงดึงดูดจะทำงานให้เราไหม กฎแรงดึงดูดไม่มีลูกรักลูกชัง ทุกคนเท่าเทียมกัน เรามาที่นี่ไม่ได้มีใครยากไร้ ทุกคนร่ำรวยมั่งคั่ง ทุกคนประสบความสำเร็จ เพราะเรามีดวงจิตที่มั่งคั่งเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ใช้อำนาจของตัวเองนั่นก็คือความคิด อย่ามัวใช้ไปในทิศทางที่เป็นลบ ฝึกฝนที่จะใช้เครื่องมือเนี้ยไปในทิศทางที่เป็นบวก ไปในทิศทางที่เข้าทางเรา ฝึกในการคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆ พูดถึงแต่เรื่องราวดีๆ กระทำแต่สิ่งดีๆ ปรับจากภายในสู่ภายนอก แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยน ไม่ว่า ตัวเราจะหางานใหม่ด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม คุณจะได้งานใหม่ ถ้าคุณใช้กฎแรงดึงดูด แล้ววันนี้ครูจะมาไขความลับให้ว่ากฎแรงดึงดูดใช้ในการดึงดูดงานอย่างไร เราต้องรู้กระบวนการในการทำงาน เราจึงจะใช้สิ่งสิ่งนั้นได้ ถ้าเราไม่รู้กระบวนการทำงานของกฎแรงดึงดูดก็แน่นอน เราจะใช้แล้วไม่ได้ผล วันนี้ครูจะมาไขความลับให้ แล้วเดี๋ยวจะให้เทคนิคต่างๆในการดึงดูดงาน ตอนนี้เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้กระบวนการก่อน ว่ากระบวนการเป็นแบบไหนยังไงอย่างไร เพื่อเคลียร์ระบบจิตภายในก่อน เรียนไปแล้วไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เดี๋ยวจะสงสัยระหว่างทาง ในอดีตที่ผ่านมาถ้าถามว่าครูเคยใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดงานใหม่ไหมคำตอบก็คือเคยค่ะ ครูใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดงานใหม่ให้กับตัวเอง ตั้งแต่ยังไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดเสียด้วยซ้ำจริงๆทุกคนครูไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่ากฎแรงดึงดูดคืออะไร แต่ถ้าคิดย้อนไปนะตอนนั้นใช่ ฉันกำลังใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดงานใหม่ให้กับตัวเองอยู่เมื่อหลายปีก่อน และวันนี้ครูใช้วิธีการไหนยังไงอย่างไร ครูจะมาบอกกระบวนการในการดึงดูดให้ แล้วนำไปฝึกฝนกับตัวเองนะคะ เชื่อมั่นว่าสิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเราแน่นอน ผู้คนมากมายทั่วโลกใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดงานใหม่ให้กับตัวเอง แล้วได้ผลลัพธ์อันยอดเยี่ยม เขาเหล่านั้นได้งานใหม่กันจริงๆ แสดงว่าตัวเราก็ต้องฝึกได้เหมือนกัน ใดๆก็แล้วแต่ถ้าหนึ่งคนทำได้ ตัวเราก็ทำได้ ขึ้นอยู่กับว่าตัวเราจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเอง ตัวครูในอดีตนะคะ เป็นคนที่มีสภาวะอยู่เบื้องล่างทุกคน ครูไม่ได้เป็นคนที่มีพลังงานแบบนี้ไม่ใช่ ในอดีตที่ผ่านมาครูมีสภาวะทุกอย่างอยู่เบื้องล่าง มีความคิดที่เป็นลบต่อตัวเองและผู้อื่น เป็นคนที่ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยน่าเข้าหาสักเท่าไหร่ <laughs> ประมาณนั้นแหละทุกคน ตัวครูคนที่อยู่สภาวะเบื้องล่าง ยังสามารถดึงดูดงานใหม่มาได้ แถมไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดเสียด้วยซ้ำแสดงว่าพวกเราทุกคนที่กำลังมองหางานใหม่อยู่ คุณก็ต้องดึงดูดได้เหมือนกัน เพราะหนึ่งก็คือเรารู้เรื่องกฎแรงดึงดูดแล้วในตอนนี้ เรามีพื้นฐานมากกว่าตัวครูณตอนนั้น ถ้าเปรียบเทียบก็คือเป็นต่อ มีความรู้และเข้าใจในเรื่องกฎแรงดึงดูดแล้ว ต้องได้งานใหม่แน่ๆ กฎแรงดึงดูดทำงานตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด กฎแรงดึงดูดไม่มีคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจไม่มี การที่เราจะดึงดูดงานใหม่ เราจึงจำเป็นจะต้องตัดคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจออกไปจากระบบจิตของเราก่อน วันนี้ครูมาเฉลยแล้วว่ากฎแรงดึงดูดไม่มีคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจ ในโลกแห่งจิตวิญญาณก็ไม่มีคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจ ไม่มีคำคำนี้ มีแต่คำว่าคุณคิดอะไรล่ะ แล้วคุณจะได้สิ่งสิ่งนั้นแหละ มนุษย์เป็นผลพวงแห่งความคิดตน เขาคิดอย่างไร เขาก็ได้อย่างนั้นแหละ ท่านคานธีกล่าวเอาไว้ ครูใช้ประโยคนี้เตือนตัวเองอยู่บ่อยๆ ว่าตัวเราก็คือผลพวงจากความคิดของเรานี่แหละ ณ ตอนนี้ตัวครูเป็นแบบนี้ แต่เชื่อไหม ไม่ใช่อยู่ดีๆเป็นเอง แต่มาจากผลพวงความคิดของตัวครูเองในอดีตทั้งสิ้น ฉายออกมาเป็นภาพในปัจจุบันให้พวกเราได้เห็น คนที่ต้องการจะดึงดูดงานใหม่ คุณต้องเคลียร์ใจก่อน ครูเฉลยให้ตอนนี้คำว่าวิกฤตเศรษฐกิจไม่มี เราจะต้องเคลียร์จากภายในก่อนว่า สิ่งที่เรากลัวอยู่มันไม่มีอยู่จริง การที่เราไปมองโลกมายา บริษัทนั้นปิด ร้านนั้นก็ปิด เพื่อนคนนั้นถูกเลิกจ้าง สิ่งสิ่งนั้นเป็นมายาภาพ เรื่องจริงก็คือไม่มี ถ้าเราคิดว่าทุกอย่างดีเสมอสำหรับเรา มันก็จะเป็นเช่นนั้น อย่าเอาตัวเองไปติดอยู่กับมายาภาพที่เห็น ข่าวใดก็แล้วแต่ เรื่องราวใดก็แล้วแต่ที่ไปเสพมาแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจก็ไม่ต้องไปเสพข่าวนั้น ข่าวใดก็แล้วแต่ที่อยู่ขั้วตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการไม่ต้องไปดู เพราะเราคิดว่าไม่มีผลกับเรา แต่จริงๆมีสั่นสะเทือนลงไปในจิตกลัว เศรษฐกิจไม่ดี กลัวจะไม่ได้งานใหม่ ทำยังไงดี ตอนนี้ยังหางานอยู่เลยอ่ะ ไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ มันจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นใดๆก็แล้วแต่นำพาตัวเองออกมาจากข่าวลบๆ ออกมาจากเรื่องราวลบๆ แล้วเตือนตัวเองเสมอว่ามนุษย์เป็นผลพวงแห่งความคิดตน เขาคิดอย่างไรเขาก็ได้อย่างนั้นแหละ ตัวเราก็เป็นผลพวงจากความคิดของเรา ถ้าเราคิดว่าฉันได้งานใหม่ ใช่ เราจะได้งานใหม่ เราปรารถนาให้สิ่งใดเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ก็คิดคิดคิดในสิ่งที่เราปรารถนา ภาพมายาที่เราเห็นว่าคนนั้นเป็นแบบนั้นก็ลู่วิ่งของเขาไม่ใช่ของเรา กลับมาคิดคิดคิดในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการ ให้เราสังเกตดูนะคะว่าในสิ่งที่โลกมายาเรียกว่าวิกฤตเศรษฐกิจจะมีกลุ่มคนอยู่กลุ่มคนหนึ่ง ซึ่งเป็นกลุ่มคนส่วนน้อยไม่กี่เปอร์เซ็นต์ กลับใช้ชีวิตประหนึ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาก็ยังคงขายดีทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชีวิตของเขาก็ยังผาสุกอยู่เหมือนเดิม ในสิ่งที่เราเรียกว่าวิกฤตเศรษฐกิจไม่มีอยู่จริง เพราะถ้ามีอยู่จริงทุกๆคนต้องเจอเหมือนเหมือนกัน แต่สังเกตดูสิคะว่าในแต่ละวิกฤตเศรษฐกิจกลับมีกลุ่มคนที่ยังคงร่ำรวยอู้ฟู่ ยังคงขายดี ยังคงทำงานของตัวเองอย่างมีความสุข ยังคงได้รับเงินเดือน ยังคงเป็นที่รักของทุกคนและอื่นๆอีกมากมาย แสดงว่าวิกฤตเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นกับคนที่คิดว่ามีอยู่จริง เท่านั้น ท่านไหนที่คิดว่าไม่มีอยู่จริง สิ่งนั้นก็ไม่มีอยู่จริง เพราะเราดำเนินไปตามความคิดของตัวเราเอง ถ้าเราคิดว่าจริง ใช่ สิ่งนั้นก็จริง แต่ถ้าเราคิดว่าไม่จริง ไม่ใช่หรอก สำหรับฉันทุกอย่างดีที่สุด ใช่ มันก็จะเป็นแบบนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรากำหนด ไม่ใช่เศรษฐกิจโลก ไม่ใช่ภาพมายาที่อยู่เบื้องหน้า ไม่ใช่ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราทั้งสิ้น นั่นแหละกฎแรงดึงดูดเป็นแบบนี้ ว่ากันด้วยพลังงาน ว่ากันด้วยความคิด วิเคราะห์ตัวเองลึกๆนะคะ แบบไม่หลอกตัวเอง ณ ตอนนี้เลย คำถามก็คือ คุณเชื่อไหมว่าคุณจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม ถ้าได้คำตอบมาแล้ว ทุกๆคำตอบ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นแบบไหน คุณก็จะได้รับตามนั้น นี่แหละกฎแรงดึงดูดเป็นแบบนี้ ดำเนินผ่านความเชื่อของตัวเรา ความเชื่อไม่ได้อยู่ดีๆ เชื่อเชื่อเชื่อไม่ใช่ ความเชื่อมาจากความคิด ในความคิดมีภาพ ความเชื่อมีความรู้สึกอยู่ในนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกับกฎแรงดึงดูดทั้งสิ้น เราจะได้งานใหม่ก็ต่อเมื่อเรามีความเชื่อ เชื่อว่าตัวฉันนี่แหละได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมแน่นอน ความเชื่อเท่ากับเราเห็นภาพตัวเราเองว่าเราเป็นคนคนนั้นแล้วเรียบร้อย นั่นแหละคือความเชื่อ ถ้าคำตอบที่ได้มาคือ เชื่อครูให้วิเคราะห์ลึกลงไปอีกสักนิดหนึ่งว่าณตอนที่เราตอบตัวเองว่าเชื่อนะคะใจเราสั่นๆหรือเปล่าถ้าใจสั่นๆเนี่ยแสดงว่าเราเชื่อแหละแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กฎแรงดึงดูดเราต้องมีความเชื่อเชื่ออย่างสนิทใจแบบไม่สั่นคลอนกับมายาภาพไม่สั่นคลอนกับคำพูดใดๆของผู้คนรอบข้างเชื่ออยู่อย่างนั้นจนกว่าจะได้รับนั่นแหละกฎแรงดึงดูดเป็นแบบนั้นส่วนท่านไหนที่มีคำตอบว่าเชื่อว่าฉันได้งานใหม่งานที่ดีกว่าเดิมแน่ๆแต่วิเคราะห์ลึกๆแล้วใจสั่นมากแสดงว่ายังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องตกใจนะคะเราฝึกกันได้ถ้าเราอนุญาตให้ตัวเองฝึกโอเคไหมเดี๋ยววันนี้ครูมาสอนให้กฎแรงดึงดูดใช้ได้กับทุกท่านกับทุกคนบนโลกใบนี้เพราะเราทุกคนอยู่ภายใต้กฎกฎนี้ไม่ยกเว้นไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ถ้าเรายังอยู่ในโลกใบนี้เราก็อยู่ภายใต้กฎแรงดึงดูดถ้าอายุเยอะแล้วแล้วมีคำถามว่าจะใช้กฎแรงดึงดูดดึงดูดงานใหม่ได้ไหมในเมื่อตัวเราอายุมากแล้วคำตอบก็คือได้กฎแรงดึงดูดไม่มีลูกรักลูกชังไม่ได้มาแบ่งว่าคุณอายุเยอะคุณอายุน้อยอายุเยอะกฎแรงดึงดูดไม่ทำงานอายุน้อยโอเคโอเคกฎแรงดึงดูดทำงานไม่ใช่เราทุกคนเป็นลูกรักของพระเจ้าเป็นลูกรักของจักรวาลคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญสำคัญที่ตรงนี้ตรงนี้คุณคิดอย่างไรกับตัวของคุณเองอายุห้าสิบสองถ้าคิดว่าฉันได้งานใหม่งานที่ใช่งานที่ดีที่สุดมันจะเป็นเช่นนั้นทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราอะไรก็ตามที่เป็นความคิดลบๆเป็นความคิดที่รู้สึกว่ากำลังดูถูกตัวเองอยู่เปลี่ยนเป็นความคิดบวกๆคำพูดบวกๆให้กับตัวเองถ้าเราไม่สร้างพลังใจให้กับตัวเองก็ไม่มีใครสร้างให้กับเราแล้วนะคะถ้าเรามัวแต่หวังให้คนน้นคนนี้ชมถ้าเขาไม่ชมล่ะเราจะอยู่ยังไงอ่ะจริงไหมเพราะฉะนั้นสร้างกำลังใจด้วยตัวเองอะไรที่คิดว่าไม่เก่งเรารู้ตัวแล้วไปทำให้เก่งในเรื่องนั้นไม่ต้องวิ่งหนีถ้าวิ่งหนีคุณจะยิ่งไม่เก่งให้วิ่งเข้าหาไปศึกษาเหมือนกับเราใช้มือถือตอนแรกนะคะไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่แรกแต่เราก็ใช้ได้คล่องณปัจจุบันนี้เห็นไหมแบบนั้นเลยดึงดูดงานใหม่งานที่ใช่ด้วยกฎแรงดึงดูดข้อที่หนึ่งรักในงานที่ทำรักในงานที่ทำครูเบื่อมากไม่ชอบเลยสิ่งสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เราได้งานถ้าเราจะใช้กฎแรงดึงดูดดึงดูดงานใหม่คุณต้องเป็นความรักความรักไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาวไม่ใช่แต่เป็นความรักในสิ่งสิ่งนั้นในเรื่องเรื่องนั้นในคนคนนั้นความรักที่ครูพูดถึงคือรักแบบพลังงานสูงสุดแบบพลังงานของจักรวาลรักในทุกสรรพสิ่งเราต้องเป็นความรักให้ได้ก่อนไม่มีเศรษฐีคนไหนที่ร่ำรวยมั่งคั่งมาได้จากการที่ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองเกลียดมีแต่เศรษฐีที่ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วประสบความสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งมีแต่ประเภทนี้เท่านั้นการที่เราจะดึงดูดงานใหม่งานที่ใช่งานที่ตรงใจงานที่รู้สึกว่าโอเคดีที่สุดสำหรับเราเราต้องเป็นความรักให้ได้ก่อนนั่นก็คือรักในงานที่ทำไม่ว่าตอนนี้คุณจะลาออกมาแล้วหรือคุณยังคงทำงานอยู่และกำลังมองหางานใหม่คุณจะต้อง รักในงานที่ทำถ้าสิ่งที่เรามีแล้วเรายังไม่เห็นคุณค่าเราไม่สามารถดึงดูดสิ่งต่างๆได้นะคะกฎแรงดึงดูดนั้นเราจะต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีแม้ว่าคุณจะลาออกมาแล้วก็จงเห็นคุณค่ากับงานเก่าๆที่เคยทำต้องรู้สึกรักกับสิ่งที่ทำแล้วความรักที่เรารู้สึกนี่แหละจะนำพางานใหม่งานที่ดีเงินเดือนที่ใช่มาให้กับเราเดี๋ยวครูจะพาลงลึกเรื่อยๆว่าทำไมครูคนนั้นตอนที่มีสภาวะอยู่เบื้องล่างสุดๆยังหางานได้ยังดึงดูดงานใหม่มาให้กับตัวเองได้เดี๋ยวครูเฉลยให้เรื่อยๆในข้อนี้แหละผู้คนส่วนใหญ่ที่มองหางานใหม่มักที่จะอยู่ในสภาวะที่เกลียดบริษัทเกลียดผู้จัดการเกลียดเพื่อนร่วมงานเกลียดหมดทุกสิ่งทุกอย่างท่านที่มองหางานใหม่ส่วนมากจะอยู่ในสภาวะแบบนี้เกลียดทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งนี้เหรอคะที่เราจะใช้ต่อยอดในการดึงดูดงานใหม่ให้กับตัวเองสภาวะเบื้องล่างแบบนี้ไม่สามารถดึงดูดงานดีๆได้เพราะอยู่คนละคลื่นความถี่กันกฎแรงดึงดูดสิ่งใดก็ตามที่เป็นเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเป็นพลังงานที่อยู่เบื้องบนทั้งสิ้นอยู่ระดับสูงทั้งสิ้นเป็นความรักทั้งสิ้นณตอนที่เราได้งานใหม่เราเข้าไปทำงานที่บริษัทนั้นเรารู้สึกดีมากเรารู้สึกดีที่สุดทุกอย่างดีมันละลานตาไปหมดเมื่อวันเวลาผ่านไปเราจะเริ่มรู้สึกไม่ชอบเริ่มจากไม่ชอบก่อนนะคะไม่ชอบสิ่งนั้นสิ่งโน้นสิ่งนี้ระบบการทำงานไม่ดีเพื่อนร่วมงานพูดจาไม่โอเคเริ่มไม่ชอบก่อนนานวันเข้าในท่านที่เริ่มรู้สึกอิ่มตัวจะมีความรู้สึกเกลียดปะปนอยู่ด้วยในบางท่านถึงขั้นโพสต์ต่อว่าบริษัทซึ่งคิดย้อนกลับไปนะคะถ้าตัวเราไม่ได้รับโอกาสจากผู้จัดการที่รับเราเข้าทำงานที่นั่นไม่ได้รับโอกาสจากบริษัทนี้จากพี่ฝ่ายบุคคลคนนั้นที่ไปเห็นเรซูเม่เราในเว็บหางานเว็บนึงเราก็คงไม่ได้งานเมื่อวันเวลาผ่านไปเนี่ยการสำนึกรู้คุณของเราเนี่ยเริ่มไม่มีเราเริ่มมองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราได้รับโอกาสที่คนอื่นไขว่คว้าแต่เขาเลือกเราพอไปทำงานเข้าจริงเรากลับลืมหลายๆท่านผู้จัดการท่านนั้นรับเข้าทำงานเมื่อวันเวลาผ่านไปนินทาผู้จัดการสนุกปากเลยเราไม่เป็นความรักเราไม่มีการสำนึกรู้คุณส่วนทางกับกฎแรงดึงดูดทั้งสิ้นตัวครูแม้ว่าครูจะอยู่ในสภาวะเบื้องล่างณตอนที่ครูไม่มีงานทำสิ่งที่ทำให้ครูได้งานใหม่ก็คือความรักที่ครูมีให้กับเพื่อนร่วมงานผู้จัดการบริษัทเพื่อนต่างแผนกลูกค้าและอื่นๆอีกมากมายครูรักในบริษัทนั้นครูรักในสิ่งสิ่งนั้นความรักที่มีเลยขยายใหญ่ทำให้ตัวครูได้งานใหม่ครูเข้าใจในหลายท่านที่ไม่มีงานทำเพราะครูก็เป็นคนคนนั้นมาแล้วเท้าความนิดนึงตัวครูนั้นเริ่มต้นการทำงานด้วยการทำงานแบบสัญญาจ้างครูทำงานที่บริษัทหนึ่งในระยะเวลาที่ทำงานอยู่มีความสุขมากทุกคนเพื่อนร่วมงานดีผู้จัดการดีทุกอย่างดีมากสรุปก็คือประทับใจที่นั่นมากวันเวลาผ่านไปหมดสัญญาแล้วได้รับการแจ้งจากฝ่ายบุคคลว่าไม่ต่อสัญญานั่นแสดงว่าครูไม่มีงานทำพูดภาษาโลกมายาก็คือตกงาน <laughs> ครูเข้าใจหลายท่านที่ไม่มีงานทำณตอนนี้เพราะครูเป็นคนคนนั้นมาแล้วเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างฟังเรื่องของครูก่อนแล้วคุณจะมีกำลังใจมากขึ้นในช่วงเวลานั้นที่ครูไม่มีงานทำถามว่าหวั่นไหวไหมตอบตรงนี้ว่าหวั่นไหวเพราะเงินเริ่มล่อยหลอไปเรื่อยๆเงินเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเดินหน้าได้ตอนนั้นก็ยังไม่ได้อายุเยอะมากนะความกลัวความกังวลก็เริ่มเข้ามาหลายสิ่งหลายอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ครูคนนู้นนะคะในอดีตซึ่งมีสภาวะอยู่เบื้องล่างยกระดับจิตขึ้นมาได้เพราะอะไรรู้ไหมคะคำตอบก็คือความรักครูเหมือนคนตกหลุมรักนะคะออกมาจากที่นั่นด้วยความรักบอกลาพี่ๆผู้จัดการเพื่อนร่วมงานทุกคนด้วยความรักพอกลับมาไม่มีงานทำก็ยังคงตกอยู่ในภวังค์แห่งความรักเหมือนคนตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งนะคะครูรู้สึกว่าฉันรักที่นี่ฉันรักเพื่อนร่วมงานฉันรักผู้จัดการฉันรักทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่จังเลยอะรักรักรักความรู้สึกรักนี่แหละค่ะยกระดับตัวครูขึ้นมาให้อยู่ในระดับสูงปรี๊ดเลยทุกคนระลึกนึกถึงทีไรก็เห็นแต่ความรักจากกันมาด้วยความรักจากคนที่อยู่เบื้องล่างตกงานไม่มีงานทำนะคะมันน่าจะเครียดหรือเปล่าคะแต่ครูกลับระลึกนึกถึงแต่สิ่งที่ตัวเองรักกลายเป็นว่าสิ่งเนี้ยทุกครั้งที่คิดถึงเนี่ยก็ยกระดับยกระดับยกระดับขึ้นมาความกลัวความหวั่นไหวมีไหมมีแต่ระลึกนึกถึงทีไรก็รักเหมือนคนอยู่ในภวังค์แห่งความรักเป็นแบบนั้นเลยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหางานมาอยู่ฟังความลับที่ครูใช้ดึงดูดงานใหม่ให้ดีแล้วนำไปปรับใช้กับตัวเองแต่ละข้อจะแทรกความลับเอาไว้ให้ครูไม่ได้รู้สึกเกลียดงานไม่มีความรู้สึกเกลียดในสิ่งที่ตัวเองทำเลยไม่มีไม่มีความรู้สึกในด้านลบเกี่ยวกับงานที่ตัวเองเคยทำมาเลยไม่มีเลยค่ะมีแต่ความรู้สึกดีๆที่มีให้กับทั้งบริษัทเพื่อนร่วมงานผู้จัดการเพื่อนต่างแผนกลูกค้าและอื่นๆอีกมากมายเอาเป็นว่ามีแต่ความรู้สึกดีๆให้สิ่งนี้ยกระดับจิตของครูให้อยู่เบื้องบนอย่างที่ครูเกริ่นนำนะคะว่าส่วนมากเราเกลียดเราเกลียดทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำแต่เรากำลังจะเอาสภาวะนี้ไปดึงดูดงานดีๆต่างขั้วกันนะคะจะไม่ได้จะไม่ได้งานดีๆเพราะงานดีๆสภาวะอยู่เบื้องบนทั้งสิ้นความลับที่ครูใช้ก็คือครูใช้ห้วงอารมณ์แห่งความรักนี่แหละเริ่มในการจินตนาการเห็นภาพชัดเจนมากโดยการเห็นว่าตัวฉันนี่แหละกลับไปนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะเดิมเพื่อนร่วมงานคนเดิมๆแล้วเราพูดคุยกันอย่างมีความสุขทุกอย่างเหมือนเดิมทั้งหมดทั้งสิ้นครูใช้วิธีการนี้ซึ่งตอนนั้นทุกคนครูยังไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดเลยแต่นึกย้อนหลังจำได้ว่าวันๆไม่คิดอะไรคิดแต่ว่าเรากลับไปทำงานที่นั่นแล้วเรากำลังพิมพ์งานอยู่เรากำลังรับโทรศัพท์คุยกับลูกค้ากำลังคุยกับพี่คนนั้นเพื่อนคนนั้นอย่างสนุกสนานวนๆอยู่แบบนี้ทุกคนวันๆก็คิดอยู่ประมาณนี้ตอนนี้วิเคราะห์ได้ว่าโอเคฉันใช้กฎแรงดึงดูดแต่ตอนนู้นครูไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดครูไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังใช้กฎแรงดึงดูดอยู่ไม่รู้ตอนนี้วิเคราะห์ได้ไงคะเพราะว่ารู้แล้ว <laughs> ครูเห็นภาพแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเพราะครูปรารถนาเป็นอย่างยิ่งที่จะกลับไปทำงานที่นั่นอีกครั้งวงเล็บนะคะแผนกเดิมตำแหน่งเดิมโต๊ะทำงานโต๊ะเดิมชัดเจนขนาดนี้ด้วยจินตนาการอย่างที่ครูบอกกับพวกเราอยู่บ่อยๆนะคะว่า เรามีอำนาจกันทุกคนนั่นก็คือความคิดเราคิดยังไงล่ะกับตัวเราเองเราก็จะได้รับอย่างนั้นแหละฉายเป็นภาพในปัจจุบันแล้วเราจะได้ใช้ชีวิตตามความคิดของเราจริงๆเล่าให้ฟังนิดนึงตอนที่ครูหลับตาแล้วก็เห็นว่าตัวเองกลับไปทำงานที่โต๊ะเดิมเพื่อนร่วมงานคนเดิมแผนกเดิมทุกอย่างทำให้ครูมีความสุขณตอนที่คิดก็มีความสุขสุขอย่างบอกไม่ถูกจากคนที่อยู่เบื้องล่างนะคะเป็นคนที่ความคิดติดลบแต่กลายเป็นว่าครูกลับยกระดับจิตตัวเองมาได้สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยการจินตนาการแค่นี้ไม่ได้ทำอะไรมากมายไปกว่านี้จินตนาการว่าโต๊ะเดิมแล้วก็เห็นชัดเจนปากกาวางตรงนี้คอมพิวเตอร์วางตรงนั้นคีย์บอร์ดตรงนี้แก้วน้ำตรงนั้นในลิ้นชักมีอะไรบ้างเห็นชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างการที่ครูจินตนาการด้วยความรักส่งไปยังบริษัทเดิมแผนกเดิมโต๊ะทำงานเดิมมันก็เปรียบเสมือนกับการที่ครูส่งพลังงานความรักออกไปจากตัวครูนะคะพลังงานความรักที่ส่งไปก็เลยขยายใหญ่วันเวลาผ่านไปครูก็ได้รับโทรศัพท์จากฝ่ายบุคคลเสียงของเธอคนนั้นครูยังจำได้ <laughs> จนถึงทุกวันนี้เธอบอกว่าได้งานใหม่หรือยังครูตอบว่ายังค่ะแล้วเธอก็ตอบมาว่าดีจังเลยกลับมาทำงานที่นี่นะครูก็ดีใจมากดีใจมากจริงจริงเหรอคะจริงเหรอคะเขาบอกว่าใช่กลับมาทำงานที่นี่นะก็มีการนัดวันเวลากันครูก็ไปตามนัดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในเอกสารก็คือครูได้กลับมาทำงานแผนกเดิมตำแหน่งเดิมแต่โต๊ะเนี่ยไม่แน่ใจเพราะตอนนั้นยังอยู่ห้องฝ่ายบุคคลอยู่ก็ดีใจแล้วแหละดีใจมากดีใจมากที่ท้ายที่สุดแล้วได้กลับมาทำงานกับเพื่อนๆพี่ๆที่เรารักแต่ละบริษัทนะเวลามีพนักงานใหม่เข้ามาเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลเดินไปส่งที่แผนกใช่ไหมคะบรรยากาศแบบนั้นเลยฝ่ายบุคคลก็เดินไปส่งแล้วก็ไหว้ผู้จัดการเพื่อนๆก็เฮ้ยินดีกลับมาแล้วประมาณนั้นบรรยากาศก็สนุกสนานสิ่งที่เกิดขึ้นกับครูก็คือที่ผู้จัดการบอกว่านั่นไงโต๊ะเธอกลับไปนั่งสิทุกคนพูดแล้วก็รู้สึกดีรู้สึกสั่นสะเทือนมากตอนนี้จดจำภาพนั้นได้ดีพี่ผู้จัดการนั่งหัวโต๊ะแล้วก็พูดประโยคเนี้ยที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่ครูจริงเหรอคะพี่ <laughs> คือดีใจมากแล้วก็เพื่อนๆก็เฮ้กันประมาณนี้เป็นบรรยากาศที่ไม่เคยลืมเลือนประทับใจอยู่จนถึงทุกวันนี้เป็นการใช้กฎแรงดึงดูดโดยที่ไม่รู้ตัวว่านั่นแหละเธอกำลังใช้กฎแรงดึงดูดอยู่เป็นไปในด้านบวกเป็นไปในแบบที่เธอต้องการครูไม่รู้ตัวนะตอนนั้นเพราะฉะนั้นท่านไหนที่อยากได้งานใหม่อย่ามัวแต่ส่งสภาวะแห่งความเกลียดชังออกไปเกลียดผู้จัดการเกลียดบริษัทเกลียดเพื่อนคนนั้นเกลียดลูกค้าเกลียดระบบงานและอื่นๆอีกมากมายอย่ามัวแต่ส่งสภาวะแห่งความเกลียดชังออกไปสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นสิ่งที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนไปในทิศทางที่เราต้องการก็คือพลังงานแห่งความรักส่งความรักออกไปหาสิ่งที่คุณรักให้เจอแล้วส่งพลังงานความรักให้กับสิ่งสิ่งนั้นพลังงานนี้จะนำพางานดีๆมาให้จะนำพาลู่ทางเส้นทางใดๆก็แล้วแต่แต่ฉากสุดท้ายที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเราได้งานใหม่นั่นแหละเป็นแบบนั้นเลยถ้าอยากได้งานใหม่จงมองหาสิ่งที่คุณรักแล้วคิดถึงสิ่งสิ่งนั้นบ่อยๆจินตนาการเห็นภาพสิ่งที่คุณรักบ่อยๆแล้วพลังงานความรักที่ส่งออกไปนี่แหละจะนำทางให้เราได้งานใหม่ในแบบที่เราปรารถนาและต้องการตัวครูถ้าณตอนนั้นมัวแต่คิดลบมัวแต่โกรธเกลียดก็คงจะไม่ได้งานในตอนนั้นเพราะว่ามีแต่ความเกลียดชังแต่สิ่งที่ครูมีณตอนนั้นคือทุกอย่าง ดำเนินไปด้วยความรักทั้งสิ้นมีแต่ความรักมีแต่ความคิดถึงมีแต่ความรู้สึกดีๆทั้งสิ้นสิ่งสิ่งนี้ต่างหากที่จะทำให้เราได้งานท่านไหนที่รู้สึกเกลียดคลายปมในใจนะคะอภัยให้กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมองหาสิ่งที่เรารักให้เจอแล้วมาระลึกนึกถึงสิ่งที่เรารักคิดถึงทีไรก็รู้สึกดีที่สุดรู้สึกอิ่มเอมที่สุดปิติสุขที่สุดสิ่งนี้จะนำพาระบบจิตของเราให้ยกระดับสูงขึ้นดำเนินชีวิตในแต่ละวันด้วยสิ่งสิ่งนี้แล้วเดี๋ยวจะเกิดความมหัศจรรย์ทางด้านการงานอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเราเพราะครูประสบพบเจอกับตัวเองมาแล้วทุกคนในท่านที่ยังทำงานอยู่แล้วก็มองหางานใหม่ครูเข้าใจว่ามันมีความเบื่อหน่ายมันมีความรู้สึกไม่ดีต่อบริษัทเพื่อนร่วมงานใดๆก็แล้วแต่ความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้ทำให้เราได้งานใหม่ที่ดีเพราะงานที่ดีคือพลังงานดีๆพลังงานสูงๆทั้งสิ้นเป็นความรักทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นความเบื่อหน่ายรู้เข้าใจแต่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าในเมื่อรู้แบบนี้แล้วจะแสดงอารมณ์นั้นออกมาทำไมจงมองหาสิ่งที่รักให้เจอแล้วระลึกนึกถึงแต่สิ่งที่คุณรักหาให้เจอในบริษัทนั้นน่ะมีอะไรบ้างที่เรารักในเพื่อนร่วมงานคนนั้นน่ะมีอะไรบ้างที่เรารักในผู้จัดการคนนั้นน่ะมีอะไรบ้างที่เรารักแล้วนำสิ่งนี้มาระลึกนึกถึงจะช่วยยกระดับจิตเราได้จะเปลี่ยนจุดโฟกัสของเราได้เดิมไปทำงานแล้วโฟกัสแต่เรื่องที่เป็นลบพอเรามองหาสิ่งที่เรารักจุดโฟกัสเปลี่ยนเปลี่ยนมาเส้นทางนี้พลังงานเรายกระดับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะได้งานใหม่งานที่ใช่และตรงใจที่สุดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปตามความคิดของเราและพลังงานในตัวของเราทั้งสิ้นนี่คือกฎแรงดึงดูดสำหรับท่านที่ลาออกมาแล้วและยังไม่ได้งานใหม่กำลังมองหางานใหม่อยู่ให้ระลึกนึกถึงสิ่งที่คุณรักในบริษัทเก่าๆที่เคยทำงานมากี่บริษัทก็ได้ที่เราเคยทำงานมาหาสิ่งที่รักให้เจอแล้วเริ่มในการระลึกนึกถึงสิ่งนี้ช่วยให้เรายกระดับพลังงานสูงขึ้นดีกว่ามานั่งคิดนั่งโกรธเจ้าคิดเจ้าแค้นสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เราได้งานทุกคนจริงๆก้าวข้ามมาได้เพราะความรักรักในงานที่ทำรักในบริษัทรักทุกสรรพสิ่งของที่นั่นบวกกับตัวครูใช้การจินตนาการเข้ามาช่วยดำเนินแต่ละวันไปด้วยความรู้สึกรักความหวั่นไหวมีไหมมีมีกันทุกคนแต่ไม่มีเวลาที่จะหวั่นไหวเพราะวันๆก็มัวแต่คิดถึงสิ่งที่ตัวเองรักก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาหวั่นไหวกับภาพมายาวันเวลาเดินผ่านไปก็ยังรู้สึกรักรักที่นั่นระลึกนึกถึงทีไรก็รู้สึกดีทุกทีท้ายที่สุดแล้วก็ได้รับข่าวดีนั่นก็คือการตอบรับให้กลับไปทำงานที่นั่นอีกครั้งหนึ่งซึ่งเขาจะจ้างคนอื่นก็ได้จริงไม่จริงมันเป็นสัญญาจ้างมันจบไปแล้วสำหรับคนคนนี้เราจะจ้างคนใหม่มาแทนที่ก็ได้แล้วที่สำคัญลึกไปกว่านั้นก็คือครูคิดเสมอว่าฉันเป็นพนักงานประจำที่นั่นครูเข้าไปแบบสัญญาจ้างเหมือนเดิมแต่กลับมีความรู้สึกว่าฉันคือพนักงานประจำที่นั่นรู้สึกแบบนั้นจริงๆวันเวลาผ่านไปความรู้สึกที่รู้สึกว่าฉันเป็นพนักงานประจำที่นั่นก็เกิดขึ้นจริงเมื่อหมดสัญญาจ้างในครั้งที่สองก็ได้รับการติดต่อมาให้ไป เริ่มงานในฐานะพนักงานประจำทุกคนว้าวว้าวที่สุดทุกอย่างเห็นไหมคะอยู่ที่ความรักอยู่ที่ภายในทั้งสิ้นไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกเลยไม่ใช่อยู่ที่ตัวเราเราคิดยังไงล่ะกับตัวเราเองครูคิดว่าฉันเป็นพนักงานประจำของบริษัทนี้ใช่จักรวาลก็ตอบรับเธอได้เป็นพนักงานประจำของบริษัทนี้ลูกรักเธอได้เป็นและเป็นแล้วในตอนนี้วันเวลาผ่านไปก็ได้เป็นจริงๆทุกคนมหัศจรรย์เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่เกลียดอย่ามัวแต่โกรธอย่ามัวแต่เศร้าอย่ามัวแต่กล่าวโทษสิ่งนี้ไม่ทำให้อะไรดีขึ้นวิเคราะห์ตัวเองนะคะว่าตอนนี้เรารู้สึกแบบที่ครูพูดหรือเปล่าถ้ารู้สึกเปลี่ยนความคิดอะไรที่ทำให้รักไปคิดถึงสิ่งที่ทำให้เรารักแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปเองใน The Secret คุณโรเบิร์ตก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โดนเพื่อนร่วมงานรังแกแล้วก็รู้สึกไม่อยากไปทำงานเขามัวแต่จดจ่อกับเรื่องราวที่เขาไม่ชอบพอเขาได้รับการแนะนำในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเขาก็เริ่มที่จะเปลี่ยนมุมมองของตัวเองใหม่มามองและมาทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนแบบนี้คนที่ไม่ค่อยจะชอบก็ไม่อยู่แล้วนั่นแหละกฎแรงดึงดูดเป็นแบบนั้นเลยอยู่ที่ความคิดของเราทั้งสิ้นเราคิดยังไงล่ะเราก็ได้อย่างนั้นแหละตัวครูคิดว่าฉันได้เป็นพนักงานประจำของบริษัทนี้ใช่จักรวาลก็ตอบรับแล้วสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นวิเคราะห์ตัวเองนะยังเกลียดอะไรอยู่หรือเปล่าเปลี่ยนจากสิ่งที่เกลียดมาเป็นโฟกัสในสิ่งที่เรารักเพื่อยกระดับพลังงานของตัวเราให้สูงขึ้นจะดีกว่าแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมตัวเราเมื่อพลังงานยกระดับยังไงสิ่งแวดล้อมก็ต้องเปลี่ยนไม่มีอะไรเหมือนเดิมอาจจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่คนที่เราไม่ค่อยชอบอยู่ดีๆก็ไม่อยู่แล้วหรือไม่ก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ตัวเราถูกดึงดูดไปให้ได้งานใหม่ทุกอย่างเกิดขึ้นได้สรุปง่ายๆก็คือทุกอย่างล้วนแล้วอยู่ที่ความคิดของตัวเราว่าเราคิดยังไงผลแห่งความคิดก็เกิดขึ้นตามสิ่งที่เราคิดนั่นแหละนี่คือข้อที่หนึ่งโอเคไหม
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.